สวัสดีครับช่องพ่อหลอดละเพลิน Official ครับ โอ้วันนี้น้องปายสวยเป็นพิเศษเลยนะครับ วันนี้น้องปายสวยเป็นพิเศษเลย น้องปายนี่จะเป็นคนที่ ผิวขาวเนียนสดใส เอาจะทำไปอย่างนั้นสิลูก เออ ยิ้มเออ เนี่ย วันนี้น้องปายสวยครับผม อู้ปกติแล้วน้องปายไม่ใช่คนดำนะเป็นคนขาวนะครับ เนียนตาวาว
ฟอกผิวค่ะ
ครับตาวาวเอาไหนๆทำตาวาวสิลูก ขอทำขอดูตาวาวหน่อยลูกขอดูตาวาวหน่อยโอ้โห เนี่ย เนี่ย อ่า
ไปช่องร้อยบาทยังบ่บายเจ้า
นี่ยัง อะไร
เปล่า
เนี่ย เรา กำลังพาพี่น้องมาอยู่กับ เอ่อ น้องปายครับผมมื้อนี้ครับก่อนจะขึ้นทำการแสดงครับผมช่วง เตรียมตัว ตอนนี้รอกรรมการ ตอนนี้รอกรรมการเก่าเปิดงาน อยู่กับคู่จิ้นของเธอครับ นั่นคือ น้องแต้ม
พ่ออย่าว่าคุณจิตบอก
เออ <laughs>
คุณลูก
เนี่ย ครับ เนี่ย มาแล้วเอาเอาเอายืนเลยเหรอ นั่งลงดีกว่าไหม เออเอานั่งลงลองลองนั่งสิ เออโอเค เดี๋ยวให้พรน้องปายก่อนนะครับ
โอ้ นี่อย่างเนี่ย
เออ
บ่แซ่บว่าอันเนี้ยอีอันระบัดระเบิดเนี่ย
แล้วมีคนนี้มีครับต่อเนื่อง ขอ
นี่ตูนกูสองรอบแล้วได้มึงรอบเดียว
ใจ เออ
แม่ เจ๊แม่
ฮะ
หน้าออกจากกล้องแม่ค่ะคนไทยคลิป
อุ้ย <laughs>
ไป
เต็มเต็ม
กับ
จ้า
สันกับหัวกล่องอยู่นี่
พ่อเห็นดอกพ่อเห็นตาหนาแย่งได้
หลังจากให้พรเสร็จ
แม่ แล้วเพลงเอาเพลง
แม่ขอโทษ
เจ้า
เดี๋ยวหนาเต็มกล้องเลยแหม
เจ้าไปเห็นยังมาหัน
ก้มเชื่อก้มเทกับแฟ
เจ้าไปก้มเทกาแฟบางกล้อง
บอกจักเรา
กันสิ้น
โอ้โหแม่
กันสิ้นลูกข่อย อ๋อ พ่อเอกได้ยังมาตอนเนาะบัดนี้ได้
ขอบคุณสับปะรดจากพ่อเอกนะคะ
สับปะรดขอบคุณมากครับนี่
พ่อนั้น
สับปะรดกินระหว่างทาง ครับ พ่อเอกได้สับปะรดมาฝากครับ เป็นได้สับปะรดมาฝาก
ว่าว่าร้านที่กินยังไง
ฮะโอ้ยมันก็แหนนั่นตัวมือมันก็แหนแหนเลย
เราจะมา
แหนกินขึ้นหนูเนี่ย
เอาไป แล้ว
ครับขอบคุณพ่อเอกมากครับขอบคุณพ่อเอกมาก
แมนมาป้า เอาแทนมาคือเล่นกันไปแล้ว วันเล่นไปก่อนอ่ะ ที่เตะขาด
อันนี้ น้องต้นหลิว สาวสวยประจำลัง ยามอยากนอนนี่นอนง่ายง่ายเด้พี่น้องนี่
ยิ้มเห็นฟัน
เออยันยันยันผ่าลงลังแล้วก็ขึ้นนอนรถ
หนูไม่มีฟัน
นอนโคตรจององอยู่ลังตาหักคือหยังนี่
โอ้ย หนูอยากเอาไปอันนี้ของพี่พลอยนะ
อันนี้น้องต้นหลิว
เรามีแมวมองด้วยเหรอเนี่ย
เออสายหน้าสายหน้าตัวฉกาจเลย
เอาไปทิ้งนะเวลาแต่งตัวจะหาไม่เห็นเข้าใจ
ผิว
สวยปะ
สวย
อะไรสวย
สวยไปหมดเลย
สวยหมดแล้ว สวยหมดแล้ว
<laughs> ไม้มันก็ยังอยู่ในตัวหนูแหละ
อ๋อเหรอ
ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เหรอย่า
ครับ <coughs> อันนี้สาวน้อยมาจากไหนเนี่ย สาวน้อยของน้องพลอยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณอุ้ยสวัสดีเก่งด้วยอ่ะสวยมากเลย
ลูกสวยไหม
อุ้ย ลูกเหรอ
ครับเสีย
ช่างกล้าถาม ก็สวยขนาดนี้
เป็นตัวอย่างที่ดีวันนี้ เราพูดไม่เข้าหูดูสิพ่อ
ครับเออ
ความลับก็เยอะนะ
อย่าพูดแบบนั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่แม่เพิ่นก็ฮักฮักเรา
ผู้ใดคือรอแถว
เอาลูกลูกชายพ่อหลอดก็ต้องรอคือพ่อหลอด
ลูกชายพ่อหลอดรอคือพ่อหลอดเลย อืม พ่อหลอดแต่แต่แต่เป็นหนุ่มก็รอจังซี่ล่ะ
แม่นบ่
หุ่นน้อยๆจ้อยๆจังซี่ล่ะ
มันแม่นอยู่บ่
พ่อหลอด แม่น
แต่ว่าน้องมันน่ะก็อ้วน
เอาพ่อเขาวงการตั้งแต่อายุสิบแปดปีเนาะ
เพิ่นก็อยู่โซนเดียวกันเดะ เพิ่นโซนคำม่วง อันนี้ก็มีอยู่ภูพาน
ติดกันพื้นที่ติด่กัน
แม น
ลงจากภูพานมากันเป็นขมวง
แม่นค่ะ
ครับ พระเอกมันนะ
ชุดเพิ่นก็เรียกว่าคุณชายเดะเพิ่นน่ะเออ
ครับ เป๊ะเหลือเกินเออ
ชุดคุณชายเดะ
ชุดนี้เป๊ะอยู่แต่ว่าใส่ชุดอันขึ้นไปไหม ชุดขึ้นไปเทคเสียงไหมชุดที่ขึ้นไปเทคเสียงนั่น
อากะสุดลำลองก็ซื้อเนาะพ่อ
คือกันคือกันคือกันกับสารวัตรไหมคือกันกับมกทายกวัดไหมอ่าเจริญสุขมายังญาติโยมนะฮะมาเนี่ยนะ
ชุดลำลอง
สาธุชนผู้ใจบุญทำบุญทำกุศลเป็นสิริมงคล ของตัวเรานะโยมประมาณนี้ไหม
<laughs> คือนะพ่อ
รอนะ
อันแน่กันเห็นผู้ชายนะกันเห็นผู้ชายนั่นน่ะ
ลูกไส้ข่อยตัวนั้น
อันนั้น เราอารมณ์ดีด้วย ครับเป็น ทีมงานที่อารมณ์ดี
มาได้ขึ้นมาตีสักแรกก็ติ สักแรกก็ติ
อะไรนะครับ
ได้ขึ้นไปเดี๋ยวนี้
อ๋อเป็นเพลงแรกครับเป็นเพลงแรกเป็นโชว์แรกครับ
ใช่ใช่
เปิดงาน อะไรอยู่ในมือนี้เปิดงานมือนี้
อืม
สามทุ่มครึ่งกันนี้ ไปลงฉากดึกปัดโทษดิมันนี้ ไปลูก
ครับผม
อันนี้คือบรรยากาศหลังเวที
นี่บรรยากาศด้านหลังเวทีตอนเตรียมการแสดงครับตอนเตรียมตอนนี้เตรียมการแสดงแล้วครับผม เอฟ ซี นี่มารู้จักกับอีกคนสวัสดีค่ะเอามือข้างหนึ่งไปไหนอะลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมอะ
สวัสดีค่ะดัดให้มันแน่น
จ้า เนี่ยอันนี้น้องหยกอะไรนั่น
หยกปิยพร
เอาหยกเปียพรเนี่ย ครับหยกเปียพรนี่ตัวจริงครับเนี่ยรูปโปก็สวยนะครับรูปโปก็สวย ตัวจริงก็สวย
ไม่สวย
เอาลองยิ้มยิ้มเขากล้องพอดีลูก นี่แหละหยกเปีย
ตัวจริงดำค่ะ
เอาเอาเหรอลูก ก็ทำไมตอนนี้ขาวอ่ะ
ลงรองพื้นค่ะดูจากมือและหน้า
เอาเหรอเออเอ้าเอ้าเอ้าอันนี้ใครอ่ะน้องเอมี่เนี่ยเนี่ย
สบายบอ นอนรับสบายบอ ดี
อะไร
เพื่อน
เออเอมี่เอมิกา
รถเฮียเวิร์ดมือได้มือนี้
ครับ
พวกข่อยรับดีกว่า พอรถเฮียเวิร์ดมือเลยเนาะจ้ามือนี้
ใส่
อยู่นี่แหละเอาเอาไม่ได้อยู่นี่ติ
เป็นอ่ะ ใส่
อยู่นี่ไหมงานอยู่
เขาจะวางสัตว์
รถแห่เวิร์ดมือ
เออเห็นยังกับบ่ได้
มาเดี๋ยวท่านที่นอนบ่ได้ บ่ได้นอน
คลิปกระทายบ่ได้รถแห่ตึมตึมอยู่
ลิขสิทธิ์เต็มเต็ม
เออ ลิขสิทธิ์ล้วนๆเลยโอเคลูกสู้ๆลูกเก่ง
ไปแล้วค่ะสอบ
ปังๆลูกปังๆเฮงๆรวยๆมันๆเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเลยมีซื้อมีเสียคนรักคนแพงตลอดไปไปลูกไปมันๆมันๆมันๆ นี่เป็นเพลงประจำจังหวัด ไม่ใช่เป็นเพลงประจำจังหวัดเป็นเพลงศิลปิน ที่จัดขึ้นเป็นเพลงเฉพาะในงาน กับ สถาน คลิปนี้กับฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดระเบิด Official ครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีขอบคุณทุกความแฟนครับผมขอบคุณมากครับ